สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม คศ สองพันยี่สิบสาม จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้จัดโดยโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรและก็โปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลาบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณยิงสดถึงบ้านท่าน มาดูคู่ที่หนึ่งศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านพยัคฆ์มังกรจอมโหดออโต้อาวันหรือสมิงเดชอภิชาติมวยไทยยิมหรือนายกป๊อตกะบินบุรีหรือสขมะนูนอินช่วยหรือสิทธิ์ฟ้าสีทองนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวยจอมโหดออโต้อาวันนะครับวันนี้เจอคู่ปรับเก่านะครับสมิงทองตุลาหนึ่งเก้าหรือเพชรสมหมายตุลาหนึ่งเก้าหรือเพชรน้ำยืนสิทธินายกอนงหรือเกียรติทอฝันนะครับตัวเดียวกันนะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีซ้อมค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับถือว่าเป็นมวยเจ้าบ้านวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านพยัคฆ์มังกรจอมโหดออโต้อาวันนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสองลดไปจุดสองนะครับ ส่วนทางด้านสมิงทองตุลาหนึ่งเก้านะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านสมิงทองตุลาหนึ่งเก้านะครับเป็นมวยสูงยาวครับเป็นมวยเข่าเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดนำขวางหน้าดันแทงแล้วก็หัวใจเกินร้อยปลายปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของนั่นสมิงทองตุลาหนึ่งเก้านะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านสมิงทองตุลาหนึ่งเก้านะครับสองฟอร์มหลังแพ้น็อกให้กับทางด้าน พยัคฆ์มังกรจอมโหดออโต้อาวันในยกที่สามนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมสองร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินฝ่ายล่าสุดชนะคะแนนเลก้าโต้งตลิ่งชันเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมสองร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านสมิงทองตุลาหนึ่งเก้านะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้าน พยัคฆ์มังกรจอมโหดออโต้อาวันกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านพยัคฆ์มังกรจอมโหดออโต้อาวันนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับสาดแข้งเข่าในล็อกตีแล้วก็เป็นมวยที่มีเข่ายัดไส้แรงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านพยัคฆ์มังกรออโต้อาวันจอมโหดออโต้อาวันนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของพยัคฆ์มังกรจอมโหดออโต้อาวันกันบ้างนะครับ ก็ สองฟอร์มหลังนะครับก็ไปชนะน็อกเพชรเสกสรรทุ่งปนันยางทอยนะครับเมื่อ สิบห้า ตุลาคม สองร้อยหกสิบหก ที่ตะวันนาบางกะปิแล้วก็แพ้คะแนนเพชรพิชิตชัยนายกเอท่าสลาเมื่อ สิบเอ็ด สิงหาพฤศจิกายน สองร้อยหกสิบหก ที่ตะวันนาบางกะปิครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้าน พยัคฆ์มังกรจอมโหดออโต้อาวันนะครับ สำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสมิงทองตุลาหนึ่งเก้านะครับสูงใหญ่ยาวนะครับวันนี้ไปให้ไวไปให้เร็วเดินให้เร็วถึงตัวครับกินแน่นอนสางแค้นแน่แน่นอนครับคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสมิงทองตุลาหนึ่งเก้าเขาจะมาสางแค้น จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวหรือศิลปะไทยสิทธิ์ครูเยี่ยมหรือเพชรลำซิ่งนุ้ยสี่มุมเมืองหรือทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวยรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับที่ประจวบคีรีขันธ์นู่นนะครับอยู่กับเชียงลุงจ่าเจตสายผิวและก็จ่าเจตนะครับดูแลอย่างใกล้ชิดวันนี้เจอกันทางด้านก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์หรือสอดำเนินนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์แต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์นะครับที่ลำลูกกาคลองแปดหลังวัดธัญผลนะครับอยู่กับเสียชัยสุโขทัยหรือคุณพัชนินมีจันทร์นะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ครับสำหรับสไตล์การชกของด้านก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับก็เป็นมวยบู๊นะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงปั้มตีอาวุธหลากหลายครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน ก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับก็ไปชนะคะแนนฤทธิชัยปอ พีนภัทรเมื่อ สิบสาม สิงหาคม สองร้อยหกสิบหก ที่วิกหมอชิดนะครับไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทองลำพูนไม้หมอนฟอเรสเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองร้อยหกสิบหก ที่วิกหมอชิดนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับก็เป็นมวยบู๊เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดแรงแข็งแกร่งแข็งแรง แล้วก็เป็นการ ชกกลางวันนะครับไม่ค่อยจะได้ชกทักเท่าไหร่นะครับยอดศิลปะ รถสวยจ่าเจตสายพิวนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านยอดศิลปะนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านยอดศิลปะกันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนนิโรธสบุญมิลิตเมื่อที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบหกที่วิก ลังสิตนะครับแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเพชรสองเลราวัยมวยไทยเมื่อวันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับแข็งแกร่งแข็งแรงหนักทุกลูกทุกดอกนะครับวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้นะครับคู่ที่สองในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสำราญสิงห์สิทธิ์นายกทวีตพงศ์หรือสิทธิ์ฉลองศักดิ์หรือศักดิ์บุรีรัมย์นะครับซึ่งเป็นหลานชายแท้ๆของทางด้านไอ้หมัดสากเหล็กสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์นะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวยศักดิ์บุรีรัมย์นะครับอยู่กับอาจารย์ฉลองศักดิ์สอธนิกุลและก็เจ๊หน่อยศักดิ์บุรีรัมย์นะครับอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์โน่นนะครับวันนี้เจอกับทางด้านซาเวียสอเดชพันธ์หรือศักดิ์สมชายกอนซาเลสนะครับนักชกจากจังหวัดสเปนซ้อมที่พัทยาคอมแบทนะครับ วันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านสำราญสิงห์สิทธิ์นายกทวีปตะพงศ์ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านซาเวียสอเดชพันธ์ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี สำหรับสไตล์การชกของทางด้านชาซาเวียสอเดชพันธ์นะครับก็เป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงเปิดเกมเตะต่อยแรงบุดุดันหัวใจใหญ่กว่าตับครับสูงใหญ่ยาวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านซาเวียสอเดชพันธ์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านซาเวียสอเดชพันธ์นะครับก็ไปชนะคะแนนดาบดำปตท ทองทวีเมื่อวันสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่วันลุมพินีนะครับแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนโอมาเอลฮาลาบีเมื่อที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่วันลุมพินีนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของนั่นซาเวียสอเดชพันธ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของนั่นสำราญสิงห์สิทธิ์นายกทวีปตะพงกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านสำราญสิงห์สิทธิ์นายกทวีปตะพงนะครับเป็นมวยเข่าล็อกตีเหนียวแน่นแล้วก็เป็นมวยที่มี ฮึดมีโต้ตลอด หัวใจใหญ่กว่าตับธาตุทรหดสูงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสำราญสิงห์ศิษย์นายกทวีปตะพงนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็ สี่ห้า ฟอร์มหลังนี่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับชนะคะแนนยอดก้าวไก่ผู้การหงหลงซิ่งนะครับเมื่อวันที่สิบเจ็ดกันยายนสองพันสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟ ล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนแหลมสิงห์สอเดชพันธ์เมื่อวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมสองพันหกสิบหกที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านสำราญสิงห์ศิษย์นายกทวีปตะพงนะครับสำหรับมวยคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสำราญสิงห์ศิษย์นายกทวีปตะพงนะครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านยกพลันชัยหรือเบชอวดหรือหยกวิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชซ้อมที่ค่ายมวยพลันชัยครับที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอยู่กับทางด้านในหัวโกเดะพรัญชัยอดิเทพวรพันธ์นะครับวันนี้เจอกับคู่ปรับเก่านะครับลุงแสงตะวันสภาราชหรือตะวันศึกสิทธิ์อบุญชอบหรือทีเด็ดเก้าสิบเก้าหรือสอสมหมายหรือเพชรพาราชหรือเกียรตินายกเสนอหรือสิทธิ์นายกสิริชัยนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซ้อมที่ค่ายมวยสภาราชที่จังหวัดบุรีรัมย์วันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านหยกพลันชัยนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านลุ่งแสงตะวันสภาราชนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสามสิบแปดเช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีสำหรับสไตล์การชกของด้านลุ่งแสงตะวันสภาราชนะครับก็เป็นมวยเข่ามวยซ้ายฝีมือครบเครื่องในล็อกตีเหนียวแน่นแล้วก็เป็นมวยที่ขยันออกอาวุธครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านรุ่งแสงตะวันสภาราชนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็ไปแพ้คะแนน หยกพลันชัยหรือหยกเบชอวดเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับแล้วก็แพ้นอกให้กับทางด้านแบทแมนอชริยะในยกที่หนึ่งเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองพันสิบหกที่วันลุมพินีนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านรุ่งแสงตะวันสภาราชนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านยกพรัญชัยหรือเบชอวดกันต่อครับ ครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านหยกพลันชัยนะครับก็เป็นมวยขวาครับเป็นมวยเข่าเปิดเกมสาดแข้ง วงในลัดตี และก็แข็งแกร่งแข็งแรง ขวางหน้าดันแทง บรรยากาศหน้าเสือดี สิ่งแวดล้อมดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านหยกพรัญชัยนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านหยกพรัญชัยนะครับ ก็ไปชนะคะแนนรุ่งแสงตะวันสภาราช เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟล่าสุดแพ้คะแนนฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิต เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันสิบหก ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับนี่คือคือฟอร์มหลังของน่านหยกพรัญชัยนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้าน หยกพลันชัยนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับ ให้บีกห้าดาวนะครับ ขอทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ